เวลาเขาถามเรื่อง verb ช่อง 3 ลอยๆ ค่ะ เราต้องนึกถึง verb เติม ing ด้วยเสมอนะคะ มักถูกเปรียบกับ verb เติม ing ค่ะ กับ v-ing อ้าว เกณฑ์ของมันคืออะไร ช่อง 3 คือนามด้านหน้า ถูกทำ แต่ถ้า ing ก็คือนามด้านหน้านั้นทำเองนะคะ พี่อาจจะบอกว่า I hate a dog ฉันเกลียดหมา ซึ่งหมาตัวเนี้ย มันฆ่าเพื่อนฉัน เห็นไหม นะ hate เป็นกริยาแท้เป็น present เป็นปัจจุบันใช่ป่ะอุ๊ยฉันเกลียดหมาตัวนั้นอะที่มันนะหมาตัวนี้มันฆ่าเพื่อนฉันเนี่ยเป็นหมาที่โหดนิดนึงนะหมามาฆ่าเองใช้ ing นะคะ เห็นไหมนี่คือ verb ไม่แท้ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนะคะ กับอีกอันนึงนี่คือ ing นะคะ พี่จะโชว์ช่อง 3 ให้ดูค่ะ I hate a dog killed by my friend ฉันเกลียดหมา ซึ่งหมาตัวนี้มันถูกฆ่าโดยเพื่อนฉันเอง คือแบบว่าฆาตกรรมหมานะคะ ฉันเกลียดหมาซึ่งหมาตัวนี้มันถูกฆ่าโดยเพื่อนฉันเอง เห็นไหม ing คือหมาเนี่ยเป็นตัวที่ทำเอง แต่ถ้าช่อง 3 คือหมาตัวนี้ถูกกระทำเนี่ยค่ะ การที่เป็น ing กับช่อง 3 ลอยๆนะ มันจะวางอยู่ในฐานะที่เป็นส่วนขยาย เราก็ต้องดูว่าจุดสำคัญเลยก็คือว่าไอ้น้ำที่มันไปขยายเนี้ย น้ำที่มันไปขยายเนี้ยทำเองหรือถูกกระทำนะคะ